ประเทศที่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายไปเยอรมันกันเลยค่ะ ไปตลาดมือสองเมาเออร์พาร์คใจกลางกรุงเบอร์ลินค่ะ ที่นี่มีสินค้าตั้งแต่ของเก่าแก่โบราณจนถึงสิ่งของหายากมีแทบจะทุกอย่างก็ว่าได้เลยค่ะ ไปตามหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ในตลาดมือสองเมาเออร์พาร์คกันเลยนะคะ ที่เยอรมันเมื่อถึงวันอาทิตย์ร้านค้าต่างๆจะพากันปิดให้บริการเพื่อเป็นการยืนยันความจริงที่น่าตกใจเรามาถามผู้รู้กันดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปไหนในวันอาทิตย์เหรอคะ
ตลาดมือสองครับ
เขตช้อปปิ้งชาวเยอรมันตลาดมือสองทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น ไม่ว่าหิมะหรือฝนจะตกก็ไม่เคยหยุด เปิดเป็นปกติที่แห่งนี้ก็คือ
ตลาดมือสองเมาเออร์พาร์คครับ ตั้งอยู่ที่เยอรมันตะวันออกและเบอร์ลินตะวันตกนะครับ เป็นตลาดมือสองที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยล่ะครับ ใช่แล้วครับ
จัตุรัสที่ใหญ่ขนาดสนามฟุตบอลสองแห่งมาต่อกัน เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งมีผู้เข้ามาเยี่ยมชมกว่าหนึ่งแสนคนทีเดียว มีตั้งแต่สิ่งของเก่าแก่ในยุคโบราณบางชิ้นก็ไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อด้วยหรือเปล่า
ผู้ขายจะต้องจ่าย สามสิบ ยูโรเพื่อจองพื้นที่สำหรับขายของค่ะ ทุกคนจะต้องมาจองให้เร็วที่สุดเลยละค่ะ จะได้ได้พื้นที่กันนะคะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าทำได้ทุกอย่างเพื่อเรียกลูกค้าของพวกเขา
คุณมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เออเจ็ดโมงครับ
เจ็ดโมงเช้าเหรอ
หวังว่าจะขายได้สักสองร้อยยูโรนะครับ <laughs>
เราจะมาขายที่นี่ทุกๆวันอาทิตย์เลยละค่ะ <laughs>
ก่อนลูกค้าเข้าลุงสร้างความสนุกแล้ว เหล่าลูกค้ามาพร้อมเวลาเปิดร้านพวกเขามาจากไหนกันเยอะแยะแต่เช้าคะเนี่ย
รัสเซียค่ะ
ตุรกี โครเอเชีย
ฝรั่งเศสครับ
บองชู
บองชู
<laughs>
เรายังสนุกที่ได้ชมผู้คนที่มารวมตัวกันมากมายจากทั่วโลกด้วยค่ะ ตอนนั้นมีสิ่งของที่เตะตาทีมงานบางอย่าง นั่นคือของที่ทหารช่วงสงครามโลกครั้งที่สองใช้กัน
กระเป๋าใส่หน้ากากกันพิษค่ะ
มีตั้งแต่กระเป๋าใบน้อยที่เคยใส่หน้ากากกันพิษ หมวกเหล็กก็มีด้วยค่ะ ตลาดมือสองเมาเออร์พาร์คมีขายของทหารในสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์สงครามเคลื่อนที่รวมสินค้าของทหารในประวัติศาสตร์หลายชิ้นมารวมกันเอาไว้ที่นี่มีเสื้อจ้ำทหารราบของสงครามเกาหลีด้วย
มีแค่ตลาดมือสองค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะตลาดมือสองเมืองอื่นก็มีขายค่ะ
อ๋อ
เราไปแอบดูการช้อปปิ้งของพวกเขาดีกว่า หญิงสาวที่ชอบซื้อของราคาประหยัดมากกว่าของใหม่ กับสาวที่กำลังเลือกซื้อจำให้เข้ากับเทรนด์สมัยนี้ ดูทางนั้นสิ เธอยัดของใส่กระเป๋าใหญ่เลย
สวัสดีครับ
อืม
เท่าไหร่เหรอครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่ครับเนี่ยฮะ
<laughs> เออเออเออสองยูโรยี่สิบเซนต์ค่ะ
โอ้โหราคา
ราคาถูกมากเลยครับ
อ๋อครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะ ฉันมีความสุขมากๆค่ะ
มีความสุขมากเลยครับ
<laughs> มีความสุขจริงๆเลยแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เอาบรรยากาศที่นี่ดีกว่าไปเดินช้อปปิ้งในห้างใหญ่ๆอีกนะครับ
อ่าค่ะ
เดินเจอผู้คนมากมายมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ
มากๆเลยค่ะ
ครับ ยิ่งเดินก็ยิ่งสนุกมากๆเลยครับผมชอบ
อืมใช่
เออ เออคือว่าประทับใจมากๆจริงๆนะครับเนี่ย
<laughs> อืมค่ะ
ชอบมากๆเลย
ตลาดมือสองเป็นที่ถูกใจของทีมงาน มีพ่อค้าคุยกับเราด้วยค่ะ
นะ <laughs> จากเกาหลีเหนือเนี่ยเนี่ย
โอ้เกาหลีเหนือเหรอครับ
เออใช่ นี่เกาหลีเหนือ
จะว่าไปแล้วหน้าตาคุ้นๆนะคะ
อ๋อ
ใช่ ไฮโดรีหรือเปล่านะเนี่ย อุ๊ย นี่ของที่ระลึกโอลิมปิกปีแปดแปดนี่คะ
เออชิ้นนี้คุณได้มาจากที่ไหนเหรอครับเนี่ย
ก็สักที่หนึ่งนะครับ
จำได้ไหมครับ
จากไหนเหรอ จากเกาหลีครับจากเกาหลีผมไปที่เกาหลีใต้มา
<laughs> อ๋อได้จากเกาหลีนะครับ
คงเป็นเพราะนิสัยรักความประหยัดของชาวเยอรมันที่ไม่ชอบทิ้งขว้างของเรื่อยเปื่อย จักรยานมือสองจึงเป็นสินค้ายอดฮิตของตลาดมือสองนี่แหละค่ะ
ผมขายแต่จักรยานมือสองครับ เพราะที่นี่ขายของใหม่ไม่ได้หรอกครับ
มีลูกค้ามาดเข้มเดินเข้าร้านมา
คือช่วงนี้กลางวันนานขึ้นกว่าปกตินะเลยอยากได้จักรยานนะครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่ะ ไหนว่าจะซื้อจักรยานทำไมต้องใช้แว่นสายตาด้วยล่ะคะ
เออ อ๋อผมจะได้ดูสินค้าได้อย่างละเอียดขึ้นยังไงล่ะครับ
ท่านนี้ก็คือศาสตราจารย์ภาควิชาฟิสิกส์มอชื่อดังในเบอร์ลิน ถึงเวลาเช็คสภาพจักรยานจ้องขนาดนี้เดี๋ยวเลเซอร์พุ่งนะคะ สายตาที่ละเอียดเหมือนเวลาให้เกรดนักเรียน ลุงพ่อค้ามีสภาพไม่ต่างกับโดนตรวจการบ้านเลยค่ะ
รวมกระดิ่งกับกุญแจคิดแปดสิบยูโรครับ
ถ้ารวมสองอย่างเนี่ยผมให้เจ็ดสิบนะ
โอ้ครับเออนี่เป็นกุญแจอย่างดีเลยนะครับ ไม่เชื่อลองตรวจสอบดูก็ได้ครับ
เออไม่เอาหรอก เออลดหน่อยสิ
เนี่ยครับกุญแจอย่างดีมากๆเลยจริงๆนะครับ
ผู้ค้าที่ขอราคาเพิ่ม ลูกค้าที่ขอลดราคาที่เจรจาได้ก็คือใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่
เอาแล้วครับตกลงครับ
อย่างที่คิดศาสตราจารย์สุดเนียบชนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เทอมหน้าเนี่ยสอนวิชาการต่อราคาที่ตลาดมือสองด้วยก็แล้วกันนะคะเก่งจริงๆเลย
ตามนี้แล้วกันนะเดี๋ยววันหลังมา
ขอบคุณมากนะครับ พอใจกับราคาไหมล่ะครับ
อ๋อครับผมพอใจมากเลยครับ
ถ้างั้นก็ดีใจด้วยนะครับ
ครับ
มาโดยไม่ได้คาดหวังอะไรกลับได้พบสมบัติแห่งตลาดมือสอง เป็นเสมือนเสน่ห์ของที่นี่ การแสดงที่จัดขึ้นช่วงสร้างความสนุกอีกด้วย ถ้าพูดถึงผลงานชิ้นเอกต้องเป็นพวกของกิน เจ้าสิ่งที่เดือดอยู่ในน้ำมันปุดๆน่ารับประทานสิ่งนี้โอ้โหมันฝรั่งรสชาติเป็นยังไงคะเนี่ย
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ เยี่ยมเลยครับ
ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะมีร้านที่ต่อคิวซื้อยาวเหยียดด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
อ๋อค่ะ
อร่อยไหมครับ
อ๋อค่ะอร่อยค่ะอร่อยมาก
คุณลุงเจ้าของร้านเป็นรุ่นที่สามสืบทอดจากคุณตาของคุณตาเป็นอาหารในตำนานเลยล่ะค่ะ
นี่อะไรครับ
มันคือเค้กผักครับ
มะเขือเทศกะหล่ำปลีปาปริก้ากระเทียมแล้วก็โรยด้วยชีสกันจุใจไปเลยแล้วก็ทำให้ร้อนด้วยเตาไม้และฟืนอบด้วยความร้อนสามร้อยองศาประมาณสิบนาที แต่ทว่า
เตานี้อายุกว่ายี่สิบปีครับ ผมสั่งทำมาเองแหละครับ
การอบด้วยวิธีเก่าแก่ของเยอรมันทำให้กลิ่นและรสช่างหอมหวนยิ่งนัก สมกับเป็นเค้กผักของเยอรมัน ขนาดการตัดด้วยมีดยังหลากหลายเขาเป็นยอดฝีมือจริงๆเลยล่ะค่ะ ถ้าอย่างนั้น เค้กที่เพิ่งออกจากเตารสชาติจะเป็นยังไงคะเนี่ย
อืมอร่อยครับ เยี่ยมมากๆอืมอร่อย
จะลิ้มรสเพียงคนเดียวก็กระไรอยู่นะคะ
อร่อยค่ะ
ยอดเยี่ยมครับ
จริงเหรอครับ
อร่อยมาก
อ๋อ
แค่มองด้วยตาเปล่าแบบนี้ร้านเค้กนี้เป็นร้านที่คิวยาวที่สุดในตลาดมือสองเลย วันหนึ่งขายได้เท่าไหร่คะ
เออ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนลูกค้านะครับ
ปกติแล้วก็ยี่สิบถึงสามสิบถาดค่ะ
ราวๆนั้นแหละครับ ครับใช่ครับ
แล้วรายรับล่ะคะ
โอ้
อ๋อ
ยบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวสรรพากรมาเออ
<laughs> เรื่องเงินทองเป็นความลับค่ะ
ครับใช่ครับ
<laughs> คนมาเที่ยวตลาดเยอะแล้วก็มีคนขายมากมายรวมถึงศิลปินค่ะ เป็นข้อดีของตลาดมือสองที่นี่เลยล่ะค่ะ
เครื่องเล่น แอล พี เก่า แน่นอนว่ามันมีเสน่ห์ในตัว แต่ถ้าให้พูดถึงความคิดสร้างสรรค์ หยิบแผ่นเสียงจากห้องเก็บของมาประดับที่ข้างฝาได้ ไม่ต่างกับของตกแต่งชิ้นอื่นค่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะ
เป็นการเอาของมาใช้แล้วมาทำนะครับ ทำให้ เกิดใหม่ขึ้นมาอีกทีนะครับ
อีกด้านหนึ่งของตลาด นี่เขาเอามาตั้งขาย หรือเอามาทิ้งกันแน่ นี่เอามาขายใช่ไหมคะ
เออฉันมาเพื่อจะมาหาซื้อของใช้ทั่วไปนะคะ
อืมค่ะ
เดินไปเดินมาอยู่หลายรอบก็มาสะดุดกับเออเจ้าจานชุดนี้นะคะ
อ่าฮะ
ดูสิคะ ถูกใจฉันมากๆเลยค่ะมันคุ้มสุดๆเลยค่ะ
อืม
สำหรับคนที่เบื่อสินค้าเดิมๆจากร้านค้าหรือว่าในห้างปกติแล้ว ขอให้มาที่นี่เลย หากคุณได้มาเดินชมที่นี่ทั้งวัน อาจจะได้พบกับความสุขแบบใหม่ สิ่งนั้นก็คือการล่าสมบัติไงล่ะคะ
อ๋อแจกันค่ะ อีกไม่นานก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้ว ฉันก็เลยซื้อแจกันเนี่ยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ
ยังมีอีกร้านหนึ่งที่ดึงดูดเหล่าสาวๆได้เป็นอย่างดีทีเดียว เครื่องประดับที่เจ้ากอลัมปรารถนามากที่สุดในโลก เอ๊ะ โอ้รูปร่างดูไม่ค่อยสวยเลยนะ ทำมาจากอะไรเหรอคะ
เป็นสร้อยที่ทำมาจากซ่อมเก่าๆนะครับนะทำมาจากซ่อม
ที่ตลาดมือสองเมาเออร์พาร์คมีเครื่องประดับที่ทำมาจากช้อนส้อมเงินด้วยล่ะค่ะ ช้อนส้อมเงินอายุกว่าหนึ่งร้อยปี เมื่ออยู่บนข้อมือก็กลายเป็นเครื่องประดับสวยงาม นอกจากเป็นเชิงเทียนเงินแสนหรู ยังเป็นเครื่องประดับรูปนกได้อีกด้วย คุณไปหาของมาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อมาจากไหนคะ
อ๋อเข้าไปข้างในแล้วจะเจอร้านขายเครื่องครัวพวกนี้ล่ะครับก็ซื้อที่นั่นนั่นแหละครับนั่นน่ะไปดูได้เลยครับ
อ๋อ
คุณลุงคนนี้บอกว่าจะทำสร้อยข้อมือจากส้อมให้เราได้ดู หลังจากเช็ดส้อมด้วยผ้าแห้งก็ดัดส้อมด้วยครีมอันเล็กทันทีเลยค่ะ แล้วก็ใช้ค้อนทุบดัดให้เป็นเส้นโค้งก็เสร็จแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าจะทำง่าย แต่ว่าลุงมีฝีมือจริงๆนะคะ และนี่ก็คือสร้อยข้อมือจากส้อมเงิน สร้อยข้อมือแบบนี้หาจากที่อื่นไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เขาทำสินค้ามากมายออกมาจนมือของตัวเองสึกหรอ นิ้วกุดลงแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
ดูนิ้วผมสิครับเนี่ย
อากาศหนาวเย็นแบบนี้ก็ยังมีหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังตั้งใจขายเสื้อยืดแขนสั้นให้เราได้เห็นกันค่ะ
อ๋อครับ วันนี้ผมขายเสื้อยืดได้หกตัวหน้าหนาวขายได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามากแล้วล่ะครับเนี่ย มันยอดจริงๆนะครับเนี่ย นึกไม่ถึงว่าจะขายดีขนาดนี้
ในที่สุดถึงเวลาปิดร้าน ถ้าอย่างนั้นเหล่าพ่อค้าเขาเตรียมตัวยังไงสำหรับอาทิตย์หน้านะ
ผมทำเสื้อยืดขายอย่างเดียวครับ วันที่เหลือก็อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ
เหล่าทีมงานสงสัยมาก เราก็เลยตามเข้าไปเลย
โอ้สวัสดีครับโอ้เชิญเลยครับเชิญเชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
เราไม่ได้มารบกวนใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อผมกำลังทำงานอยู่นะครับ ครับไม่เป็นไรหรอกครับ ตามมาเลยครับ ตามมาเลย
ทำความสะอาดบ้างไหมคะ เห็นบ้านรกๆแบบนี้ทำให้รู้สึกได้ถึงอารมณ์ศิลปินเลย เสื้อยืดสีขาวตัวใหม่ที่เขาดีไซน์ด้วยตัวเอง เขาจะทำให้เราชมด้วยค่ะ อยากรู้จังเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงนะเนี่ย
แบบนี้นะครับ
เขาจะทำออกมาเป็นยังไงกันนะ ว้าว สวยจังเลย วิธีง่ายๆก็ได้เสื้อยืดเก๋ไก๋แล้ว ว่าแต่ต้องทำมากขนาดไหนเหรอคะ
ในหน้าร้อนผมจะทำอาทิตย์ละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะครับ หน้าหนาวจะทำสัก สามสิบถึงสี่สิบ ตัวเห็นจะได้นะครับ แค่นั้นก็พอแล้วครับ
นี่คือเสื้อยืดสวยๆที่ให้อารมณ์เป็นเอกลักษณ์ พวกเราต้องขอยอมรับเลยว่าคุณคือศิลปินจริงๆเลยค่ะ
ครับ ผมเป็นศิลปินมานานแล้วล่ะครับ ใช้อาชีพนี้หากินนะครับ ผมชอบงานนี้ครับ
คุ้มสมบัติของเบอร์ลินถึงไม่ซื้อแต่ก็รู้สึกอยากเข้าตลาดมือสองเมาเออร์พาร์ค ได้มาที่นี่จะรู้สึกได้ถึงความเป็นเยอรมันจริงๆเลยทีเดียวละค่ะโอ้เยี่ยมมาก